เรียนรู้สมการกับพี่ป๊อปนะครับวันที่2นะครับเด็กๆวันนี้นะครับเราจะเข้าสู่เรื่องการแก้สมการแต่ก่อนที่เราจะแก้สมการสิ่งที่เราต้องรู้จักอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวแปรเด็กๆครับตัวแปร นะตัวแปร หรือบางคนเขาเรียกว่าตัวไม่ทราบค่า นะครับ ตัวแปรหรือตัวไม่ทราบค่าคืออะไรแน่นอนเด็กๆพี่ป๊อปสอนพวกหนูไปแล้วว่าสมการคือประโยคสัญลักษณ์ที่มีเครื่องหมายเท่ากับใน episode แรกถ้าใครไม่ได้ดูรีบไปดูย้อนก่อนนะครับ สอนไปแล้วว่า3บวก2เท่ากับ5อย่างเงี้ยเป็นสมการนะครับ งั้นวันนี้ตัวแปรหรือตัวไม่ทราบค่าคืออะไรมันก็คือตัวที่เราไม่รู้จักมันเช่นกล่องสี่เหลี่ยม x กอไก่หรือนู่นนี่นั่นโดยทั่วไปนะครับโดยทั่วไปตอนพวกหนูเด็กๆเนี่ยเราจะใช้มันแทนด้วยกล่องสี่เหลี่ยม แต่ว่าวันนี้เราจะเรียนเรื่องสมการตัวแปรที่ worldwide หรือว่าสากลที่สุดก็คือ x เพราะฉะนั้นวันนี้พี่บอกยกตัวอย่างสมการว่า x บวก2เท่ากับ5ถามว่าตัวนี้เป็นสมการไหมเป็นสมการครับเด็กๆแต่ว่าเราไม่รู้ว่าจริงหรือเท็จเข้าใจปะ เป็นสมการที่มีตัวไม่ทราบค่าดังนั้นเราไม่รู้หรอกว่าสมการนี้จริงหรือเท็จถูกป่ะครับเรายังไม่รู้หรอกว่ามันจริงหรือเท็จแต่มันเป็นสมการนะครับ จุดมุ่งหมายของเราก็คือการหาค่าของตัวไม่ทราบค่าหรือตัว x นั่นเองเวลาเรามีสมการขึ้นมาเราก็ต้องการหาเฮ้ยไอ้ x แกเป็นเท่าไหร่วะแกถึงไปบวก2ได้5ทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าอ๋อ3อยู่แล้วเพราะว่า3บวก2ได้เท่ากับ5ถูกไหมครับหน้าที่ของเราก็คือการหาค่า x นั่นเอง และคราวนี้มันก็จะต้องมีวิธีในการหาค่า x เราไม่ใช่ว่าเอ้ยอยู่ๆมโนขึ้นมาคิดในใจหรือนู่นนี่นั่นเพราะว่าในชีวิตจริงสมมุติว่าพี่ป๊อปตั้งสมการเยอะๆ 3x บวก5ลบ 2x บวก6เท่ากับ x เอาใหม่เท่ากับ 4x อย่างเงี้ยสมมุติพี่ป๊อปตั้งสมการเยอะแยะขนาดเนี้ยหนูบอกว่าหนูจะคิดในใจ คงเป็นไปได้ยากเหลือเกินกับการคิดในใจนึกออกไหมครับเด็กๆเพราะฉะนั้นเราจึงต้องมีวิธีในการหาค่า x ว่าเราจะใช้วิธีอะไรใช้หลักการอะไรในการหาค่า x ออกมา โอเคไหมครับเพราะฉะนั้นเรื่องถัดไปก็คือหลักการในการแก้สมการครับ ฟังนะ วันนี้นะครับจะสอนเรื่องหลักการในการแก้สมการเด็กๆครับหลักการในการแก้สมการมีด้วยกัน4ข้อฟังดีๆนะมีด้วยกัน4ข้อ4ข้อคืออะไรบ้างดูตรงนี้ครับ ข้อที่1การบวก ด้วย จำนวน เท่าเท่ากัน ทั้งสองข้าง นี่ การบวกด้วยจำนวนเท่ากันทั้งสองข้างพี่ป๊อปยกตัวอย่างสมมุติว่าพี่ป๊อปมี12เท่ากับ12อ่ะสมมุติว่าพี่ป๊อปยกตัวอย่างนะเด็กๆพี่ป๊อปมี12เท่ากับ12ครับ และถ้างั้นพี่ป๊อปบอกว่าเฮ้ยเด็กๆเด็กๆพี่ป๊อปเอา3ไปบวกทั้งสองข้างอ่ะมันก็ยังเท่าเดิมนี่15เท่ากับ15มันก็เท่ากันเวลาหนูจะทำอะไรหนูต้องทำทั้งสองข้าง นะครับหนูต้องเป็นคนยุติธรรมพอหนูนึกออกไหมสมมุติสมการคือแทนด้วยปากกาแทนด้วยตาชั่งที่แบบสมดุลถ้าพี่ป๊อปเอา3ไปบวกฝั่งนี้แน่นอนพี่ป๊อปต้องเอา3ไปบวกฝั่งนี้ด้วยเพื่อให้ตาชั่งมันยังสมดุลเหมือนเดิมถ้าพี่ป๊อปทำแค่ข้างเดียวมันจะเกิดความเอียงขึ้นมาทันที เข้าใจไหมครับเด็กๆเพราะฉะนั้นเวลาหนูจะทำอะไรหนูต้องทำทั้งสองข้างทุกอย่างมันถึงจะสมดุลหรือว่า balance พอดีนะครับนี่คือข้อแรกการบวกด้วยจำนวนเท่าๆกันทั้งสองข้างเข้าใจไหมครับ วิธีที่2การลบ ในเมื่อบวกได้ก็ต้องลบได้ครับ ด้วยจำนวน เท่าๆกัน ทั้งสองข้างครับ งั้นถ้าพี่ป๊อปมี12เท่ากับ12พี่ป๊อปเอา3ไปลบครับ แน่นอนต้องลบสองข้างเพราะถ้าลบข้างเดียวอย่างไรก็ไม่มีทางเท่ากัน ก็12ลบด้วย3ก็ได้9 12ลบด้วย3ก็ได้9มันก็เท่ากันทั้งสองข้างดังนั้นเวลาทำอะไรต้องทำทั้งสองข้างเท่าๆกันเพราะมันคือตาชั่งที่มันสมดุลอยู่แล้วเข้าใจไหมครับในเมื่อบวกได้ลบได้เด็กๆเดาคูณได้ไหมนึกด้วยตัวเองอย่าให้มาถึงเวลาเรียนหนังสือนะครับอย่าให้เวลาเรียนคือพี่ป๊อปบอกอ่ะทุกคนเป็นอย่างนี้นะอย่างนี้นะอย่างนี้นะหนูไม่เก่ง แต่ถ้าสมมุติว่าพี่ป๊อปไกด์ให้นิดนึง แล้วหนูคิดต่อเฮ้ยบวกได้ เอ้ยลบก็น่าจะได้นะ12ลบด้วย3 12ลบด้วย3อ่ะคูณได้ไหมลองคิดสิ12คูณด้วย3 12คูณด้วย3เท่าอ่ะเพราะฉะนั้นแปลว่าข้อ3ก็คือ อะไรครับ การคูณ ด้วยจำนวน เท่ากัน ทั้งสองข้างครับ นี่ถ้างั้นพี่ป๊อปมี12เท่ากับ12เนอะเอา3ไปคูณครับเด็กๆมันก็ยังเท่าเดิม3 6กับ36 12 3 36ก็เท่ากันอยู่ดี โอเคป่ะ แน่นอนบวกลบคูณได้อุ้ยคูณหารไปทิ้งมันไว้ได้อย่างไรถูกไหมครับอย่าไปทิ้งมันอย่าไปทอดทิ้งมันเพราะฉะนั้นข้อที่4การหารด้วย จำนวน เท่ากัน ทั้งสองข้างครับ 12เท่ากับ12เนอะพี่ป๊อปเอา3ไปหารทั้งสองข้างหารด้วย3หารด้วย3 12หารด้วย3ก็ได้4 12หารด้วย3ก็ได้4มันก็เท่ากันเป๊ะ 100% หลายคนบอกว่าเนี่ยเหรอครับหลักการการแก้สมการถูกต้องครับเนี่ยแหละครับหลักการการแก้สมการ นะครับหนูสามารถกด pause แล้วจดก่อนค่อยๆย่อยข้อมูลนะครับไม่ต้องรีบร้อนเวลาเราเรียนเรา slow but sure เอาให้ไปแบบแน่นๆเน้นๆนะครับ โอเคนะตรงนี้ pause แล้วจดได้ อีกนิดนึงอีกนิดนึงตรงนี้สำคัญมากตรงนี้สำคัญมาก หนูเชื่อมาว่าจริงๆไอ้การบวกลบคูณหารน่ะในความจริงเครื่องหมายมันมีแค่2อันแค่นั้นแหละ ถ้าหนูเรียนไปถึงมัธยมหรือม.1 หนูจะรู้ว่าจริงๆเครื่องหมายมันมีแค่2อันเท่านั้น คือบวก ลบคู่กัน บวกอะตรงข้ามกับลบเดี๋ยวหนูเรียนไปถึงม.1 หนูจะรู้ว่า อะไรยังไงเดี๋ยวว่ากันไปตรงนั้น คูณกับหารก็คือจริงๆแล้วมันคือเครื่องหมายเดียวกัน เพราะฉะนั้นวันนี้หนูต้องรู้ว่าบวก ตรงข้ามกับลบครับ บวก ตรงข้าม กับลบ บวกเนี่ยนะ ตรงข้ามกับลบพี่ป๊อปยกตัวอย่างให้หนูเข้าใจง่ายๆดีกว่าสมมุติว่านะครับสมมุติว่ามองจากเส้นจำนวนดีกว่านี่ หนูมองจากเส้นจำนวน นะครับ นี่0นี่5นี่ลบ5เห็นปะมันก็คืออยู่ฝั่งตรงข้ามกันแล้วมันก็ห่างเท่ากันเลยมันก็ตรงข้ามกันบวกตรงข้ามกับลบ โอเคปะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือคูณ ก็ตรงข้ามกับหาร นะครับ บวก ตรงข้ามกับลบ และคูณตรงข้ามกับหารครับ นี่คือหลักการง่ายๆที่จะต้องให้หนูยึดเอาไว้ว่าบวกกับลบตรงข้ามกันและคูณกับหารก็ตรงข้ามกันเดี๋ยวเราจะเอาไอ้หลักการง่ายๆตรงเนี้ย4ข้อข้างบนรวมกับไอ้คำว่าตรงข้ามกันตรงเนี้ยเอาไปใช้ในการแก้สมการใน episode ถัดไป นะครับ2 episode นี้เราสอนพวกหนูเกี่ยวกับเรื่องของ basic ความหมายหลักการการแก้สมการเดี๋ยวเราจะนำทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเอาไปใช้ในการแก้สมการใน episode ที่ 3 4 และ 5 นะครับโอเคครับแล้วเรามาติดตาม episode ที่ 3 พร้อมกันนะครับสวัสดีครับ